เอออืมไปหมอนวาดพญานาคคือวาดเป็น
วาดตามใน YouTube
ฮะ
วาดตามใน YouTube
มาวัดดีเอฟซีนั่นนี่
อืม
อยู่ปอไหนแล้วคะ
เขาเปิดยูทูบเขาก็ว่า
ปหนึ่งครับ
อยู่ปหนึ่งแล้ว
ว่าไม่ได้หนักเลย
เบิ่งแน่ล่ะพี่น้องวาดพญานาคกับเป็น คือเก่งเถอะวะสวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี นี่ลุยนะคะ วันนี้เรามากินข้าวกันจ้ามีทอดปลาร้าส่งตรงจากปลาจีน ทอดปลาร้าพิรัตส่งมาแมันบอนี่
น่าจะแม่น
แล้วก็มีปนกบใส่ขี้ปมอยู่บ่นี่
โตโตโตตาปี
ใส่กี่ปม
คือว่าเห็นเศษส่วนที่ปม
ไม่คือว่าเราอาจจะปนตะกบ
ขวดที่ปมจ้า
โอ้ยแสดงว่าเราบ่ใส่แสดงว่าเราอั่นปนกบซื่อ
แล้วบ่ต่ำใส่กันนะอืม
ๆเดี๋ยว
ขวดขี้ปมพี่น้อง ไปหยวกใส่กันกับปนกบ มาพี่น้องเอาไปตำใส่กันมาใหม่แล้วตำใส่ที่ปม
ตอนที่โปม
ปนขี้ปม
โปมที่โปม
ยายรับเป็นพวงแต่ยิงรับเป็นพวงอยู่รออ้อมแผลแล้วเจ๊หญิง
เห็นเจ้าของถ่ายคลิปเห็นนั่น
อืม
ก็แพ้เบตาดีนซั่น
เอาแผลไปแต่ดีนะครับ
มันก็เป็นสั่น
นะ
ผู้แพ้กับแพ้อีหลีเด้อแต่ไปเฮ็ดดังก็ยังเป็นพื้นน้ำหนา
เจ้าของ เจ้าของแพ้นี่ล่ะ
เอาเป็นน้อง
เป็นไงเงินเลย
ตัวนี้ลุยแพ้ยาเพ่น
เพราะว่า
อันนี้ลุยนี่แพ้ยาเพ่นยาเพ่นดิสลีน
คือจะลำบากเนาะ
กระโดดขึ้นมาอีก
พากันเฮ็ดหยังกันเนาะเจ๊หญิง
ตัวตัว
นั่งเมืองนี้ด้วยกินข้าวค่ะ กินแล้วเนาะเป็นกำลังใจให้นิลุยแล้วกันเนาะ
ตัว
เนี่ย คือที่กันเลย
โชว์จริง
อืม
พักเมฆพี่น้อง
เดี๋ยววันนั้น แต่ฟังคนเยอะเลย ถ้าเอาตกไป แก่แล้ว เนี่ย โอ้ย อืมหมดเป็นยา เบิด สั่งคนตลอดเลยอย่างเลย อย่างเลยอย่างเลยแข่งกับคนนี้ ให้ซื้อเตียงไม่บ่ได้ ให้เลือกคนซ้ำ มีหนังแล้วอ่ะ หนังมันให้รีบกัน แสบว่าต่ำที่โปมอ่ะ
กับ ใครกลัวบ่ตำ
เป็นนัวๆดีเลยเนาะ วันนี้ขอกินข้าวเหนียวนะ
อืม ตอบประมาณเมื่อใดค่ะ
เอา เนี่ยตอนกี้หนังไปให้กินไหม เราอยู่มากินเขาก็กินหนังเด้อ
ตอบประมาณเมื่อใดค่ะ
เดือนหน้าค่ะ
อิโอนิโนโบรุบิรุ
สิโดบอก
จิปโปมพี่น้องจิปโปม
เอาเสียงหน่อยไปหน่อย โอ้ยคือสวยแต่อ้วนอ้วน
เออคือวาดได้วะ
เขาดูใน YouTube แล้วเขาก็ว่าน่ะนะไปหามันเลย
ใส่มาเบิ่งดู
นี่
เอออืม ไปหมอนวาดพญานาคคือวาดเป็น
วาดตามใน YouTube
ฮะ
วาดตามใน YouTube
มาวัดดีเอฟซีนั่นนี่
อืม
อยู่ปอไหนแล้วคะ
เขาเปิด YouTube แล้วเขาก็ว่า
ปหนึ่งครับ
อยู่ปหนึ่งแล้ว
ว่าไม่ได้หนังเลย
เบิ่งแน่ล่ะพี่น้องวาดพญานาคกับเป็น คือเก่งแท้ว่า
ว่าแม่ว่าเป็นแต่กี่เดียนเด้อเรียนหนังสือบอกซื้อเลย
แม่หญิงวาดเป็นอยู่บ่ อ๋ออย่างว่ามันสิศิลป์ คือพรเด้อนี่ ไอ้นั่นแล้วเก่งทางวาดรูปทั้งเขียนหนังสือได้พี่น้อง แล้วเก่งทางศิลป์
ใส่
เขียน
อืมเอาไปค่ะ
บ้านสวนนี่รู้นี่เราเป็นคนเขียน เขียนงาม
พี่ตูกินเปรี้ยวไหม
ซุ่มเขาเจ้าเขียนงามไปเลย ย่ายเพื่อนมึงน่ะ แล้วว่าลูกงามให้หยัง
แอปเปิ้ล น้ำมันตกสอง
อร่อย
กินหรือยัง จะกินเปรี้ยวไหม กินไหมกินเปรี้ยว ไม่กินไม่กิน กินไหมเนี่ยมันเปรี้ยว
ตะกี้กินข้าวไรเบอร์รี่กะ กินไม่ไม่กับแปลกๆมันบ้านชิ้นนะพี่น้องซุมื้อชิ้นล่ะ กินข้าวเหนียวเป็นแสบบักโหกแล้วมัน
อีอีเกีย
วันนี้เป็นคิวนักร้องซ้อมนะคะ แดนเซอร์พักหนึ่งวัน พรุ่งนี้แดนเซอร์ลงเพลง โชว์วง รอติดตามได้ ผลงานปีนี้นะคะ ปังอลังการคือเก่า คือทุกปี
แม่ต้องมี
เราก็ไปสไตล์ในแบบของเรา ไม่แข่งขันกับใครนะคะ แต่ทำแปลกแหวกแนวในแบบของเรา ซึ่ง เราก็ จะออกแบบในแนวที่
ระบายสี
เราจะประชุมกันให้แน่ชัด แล้วก็จะออกแบบไปในแนวที่ ที่มันแหวกๆนะพี่น้อง แต่ก็ยังคงคำว่าหมอลำซิ่งไว้นะคะ
ตอน
อร่อยมาก โอเคพี่น้อง